คู่ชิงที่3ถ้วยกอ
นางคำเพิงครับธิดากระดิ่งทอง
นางคำพึ่งกับ ธิดากระดิ่งทอง
นางคำผึ้งอยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับ ธิดากระทิงทอง อ๋อแม่นบ่ล่ะเสือมันคือสีดำคือกัน เดี๋ยวเด้อ
ดำกระดำเลย
แม่นครับเสือดำคือกัน
นางคำผึ้งแล้วก็ดำจะเศร้าเลย
รอสักครู่รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวดูโพยก่อนดูโพยเฮ้ยดู กำหนดการก่อนนะครับดูกำหนดการก่อน
ดูโพยมันหวยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูสูติบัตรก่อน
ดูสูติบัตรก่อน ธิดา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 
แหล่เมื่อหลักก็สิ
ธิดากระดิ่งทองน้ำเงินนะครับออกมาแล้วครับผม ธิดากระดิ่งทองน้ำเงิน นางคำผึ้งแดงนะครับ เสื้อดำเหมือนกันนะครับ อาจจะดูยากหน่อย ไม่ทันนะครับ เป็น ธิดากระดิ่งทองนะครับ ฝั่งน้ำเงินนะครับเป็น เรือที่เข้าเส้นชัยไปก่อนนะครับ ก็เป็น อันดับที่3ประเภทกอไก่นะครับเที่ยวเดียวจบนะครับ